บ้านเทบเตก เผยเหตุ พราว การัญชิดาร้องไห้หนักมากเกือบเลิกเฟน เป็นนักแสดงสาวสุดแซ่บอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพราว การัญชิดา และหากใครที่ได้ติดตามในอินสตาแกรมหรือติ๊กต็อกของเธอจะเห็นว่ามักจะอัปโหลดภาพหรือคลิป โมเมนต์น่ารักๆกับแฟนหนุ่มอย่าง "โบ๊ท ณัฐเดช" ให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่คลิปล่าสุดก็ทำเอาบ้านเกือบแตกเมื่อแฟนหนุ่มของสาว พราว การัญชิดา โพสต์คลิปที่เธอนั้นร้องไห้จนหน้าตาบวม ซึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้ และมีการบอกเลิกหลายครั้ง จนแฟนหนุ่มต้องเก็บของแต่ก็ไม่ได้มีการเก็บไปจริงๆ เพราะสาว พราว บอกว่าถ้าพี่คิดจะเก็บของ ก็เก็บไปให้หมดละก็ไม่ต้องกลับมาเลย ทางด้านหนุ่ม โบ๊ท ได้ตอบสาเหตุที่ตนนั้นไม่ได้ไปจริงๆในคลิปไปว่า ก็พี่รักหนูไงพี่ไม่อยากเลิกกับหนู ท้ายคลิปได้เฉลยสาเหตุที่ทะเลาะกันจนบ้านแทบพัง เพราะมาม่า เรื่องเกิดมาจากสาว พราว นั้นอยากกินมาม่าแต่หนุ่ม โบ๊ท กลับซื้ออย่างอื่นมาให้กินแทนซึ่งสาว พราว ไม่ได้อยากกินและยังบอกอีกว่าถ้าทำให้กินก็ไม่ต้องทะเลาะแล้ว ทำเอาแฟนหนุ่มอดที่จะหัวเราะไม่ได้ อะไรจะน่าเอ็นดูขนาดนั้นแค่ไม่ต้มมาม่าให้กินก็เป็นเรื่องใหญ่โต นี่ถ้าหนุ่ม โบ๊ท ต้มมาม่าให้กินเรื่องก็จบแล้วนะคะเนี่ย ซึ่งคลิปนี้มียอดวิวการรับชมกว่า 3.9 ล้านวิวเลยล่ะค่ะ